การที่เราจะเพิ่มแสงเงาเข้าไปนะคะเด็กๆ เราต้องระบายสีให้มีความเข้มความอ่อนให้เห็นชัดเจนนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งแนวที่มีความเข้มและความอ่อนปนกันไป ซึ่งในตัวกระต่ายเนี่ยคุณครูทำไว้สามระดับนะคะ ระดับที่หนึ่งที่สอง ที่สองก็คือระดับนี้มีทำแล้วสองขั้น ตรงหน้าหัวของกระต่ายเนี่ยทำไปแล้วสามขั้นนะคะ ส่วนตัวของกระต่ายเนี่ยยังอยู่ในขั้นที่หนึ่งอยู่ ก็คือระบายสีอ่อนไว้ คราวนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าการที่เราจะเพิ่มสีให้มันเข้มเป็นลำดับที่สองต้องทำอย่างไร อันดับแรกเด็กๆจะต้องจับดินสอในแนวนอนก่อนนะคะ ให้ขนานกับภาพ แล้วค่อยๆระบายไปตามแนวของลายนั้น เช่นในภาพนี้มีแนวโค้งของกระดาษ เมื่อมันมีแนวโค้งปุ๊บเด็กๆสามารถที่จะหมุนกระดาษ แล้วระบายสีให้เห็นความเข้มขึ้น จากเดิมที่ระบายข้างที่หนึ่งไว้แล้ว คราวนี้เราก็เติมความเข้มให้เขาโดยระบายซ้ำๆในที่เดิม แล้วก็ระบายไปตามแนวที่เรามีขอบเขตที่เราร่างเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ทำแบบนี้ทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็ทำไปทีละช่อง ทีละช็อต ทีละส่วนของตัวกระต่าย ไม่ใช่แค่ตัวกระต่ายนะคะ อาจจะเป็นภาพอื่นที่เด็กๆได้รับมา ก็สามารถที่จะทำลักษณะนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ มันเป็นการที่จะเพิ่มแสงเงา แล้วก็การระบายสีเข้ม ให้มันดูเข้ม แล้วก็ให้มันมีมิติ จากกระต่ายตัวน้อยๆที่มีแต่กระดาษขาวๆ แล้วเราเริ่มใส่สีเข้าไปทีละหน่อย จะทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้น ว่ากระต่ายนั้นเขาเป็นตัวตนจริงๆนะคะ เห็นไหมคะว่าขั้นที่สองของเราเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาเริ่มขั้นที่สามกัน ก็คือใส่ความเข้มให้มากกว่าเดิม โดยการระบายสีย้ำๆตรงขอบที่กำหนด แล้วก็ค่อยๆระบายให้มันจางๆลงนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นแนวโค้งเราก็กดสีในแนวโค้ง ถ้าถ้าตรงไหนดูแล้วมันจะเป็นปลายที่สามารถสะบัดได้ เราก็สามารถที่จะกดสีให้มันเป็นเส้นได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ระบายแต่ละส่วน เด็กๆจะสังเกตว่าการระบายซ้ำๆจะทำให้สีมันเข้มขึ้น และการที่เราจะเน้นส่วนใดส่วนหนึ่ง เราก็สามารถกดน้ำหนักสีได้เลย การกดน้ำหนักสีให้มันดูมีความเข้มขึ้น เราจะทำให้เห็นมิติของสิ่งที่เราต้องการวาด สิ่งที่การที่เราต้องการให้เห็นนะคะ ตอนนี้มีลักษณะที่กระต่ายนั้นน่ะแทบจะลอยออกมาจากกระดาษแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ภาพที่สำเร็จแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ ภาพสำเร็จแล้วจะออกมาในลักษณะนี้